สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์ของลูกชายหล่าอีสานนะครับ ที่อยู่นี่คือเกาะส่วนตัวนะครับ มาซื้อไว้นะครับ ในราคา สองร้อย ล้านนะครับ ติดทะเลนะครับ ทะเลสาบน้ำจืดนะครับ วันนี้มาทานอาหารนะครับ มาทานอาหารชมบรรยากาศนะครับ กับเกาะส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวมาชมอาหารกันนะครับ ว่าผมสั่งอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับกับเมนูเมนูแรกนะครับซูราเซียนะครับซูราเซียนะครับ กับเมนูที่อร่อยที่สุดนะครับ ขึ้นชื่อลือนามนะครับ ของเกาะลูกชายหล่านะครับ เกาะส่วนตัวนะครับ มาลองชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ กับเมนูซูราเซียนะครับ สั่งตรงมาจากอิตาลีนะครับนี่ครับ สั่งตรงมาจากอิตาลีเลยนะครับอืม รสชาติจี๊ดจ๊าด สะใจดีนะครับ เดี๋ยวมาชมเมนูต่อไปนะครับ ตัวนี้ไว้นี่ก่อนนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ ส่งตรงมาจากอิตาลีนะครับ เมนูต่อไปนะครับ บานาน่านะครับ ราดน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้ส่งตรงมาจากสเปนนะครับ น้ำผึ้งนี่จากป่าอเมซอนนะครับ ราดกันให้เห็นสดๆเลยนะครับ เยิ้มๆเลยนะครับ ทานของคาวแล้วก็ต้องทานของหวานนะครับ จิ้มยากไปสักนิดหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศแสงดาวแสงเดือนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ รู้สึกว่าไม่เยิ้มนะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ ใส่เข้าไปอีก อือหือ รสชาติไม่เหมือนใครครับ อร่อยที่สุดนะครับ อร่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ใครที่จะมานะครับ ของเกาะลูกชายหล่านะครับ ต้องเตรียมเงินมาเยอะๆนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ทานอาหารอร่อยขนาดนี้นะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็ต้องต่อด้วยน้ำนะครับ น้ำ น้ำตัวนี้รู้สึกว่าจะหมักไว้ประมาณพันปีแล้วนะครับ จัดน้ำมานะครับ ตอนนี้ก็มืดนะ <laughs> แสงไฟไม่มีนะครับ รู้สึกว่าเดือนจะดับนะครับ อันนี้ส่งตรงมาจากประเทศจีนเลยนะครับ หมัก สองพัน ปีนะครับ ตัวนี้น้ำชาอย่างดีเลยนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่เกาะลูกชายหล่าไม่ได้กินนะครับ ไม่ได้ดื่มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รสชาติเหมือนสองร้อยปี <laughs> รสชาติอร่อยมากเลยนะครับสองร้อยปีจริงๆนะครับ มันจะออกฝาดๆเฟื่อนๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ กับเกาะส่วนตัวของลูกชายหล่านะครับ ใครที่จะมาก็ทักมาก่อนนะครับ จะได้เปิดประตูให้นะครับ เพราะว่าประตูปิดไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเกาะลูกชายหล่าอีสานนะครับ เกาะส่วนตัวนะครับ ติดทะเลสาบนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ